ของศึกเกียรติเพชรแล้วครับ เป็นดาวรุ่งภาพช้า ศอกซ้ายครับโชะเข้าไป บริเวณครึ่งปากครึ่งจมูกครับ เกาะเต่าต่อยหมัดหนึ่งสองสวนกลับมาแล้วก็ เข่าวงในนี่จิ้มเข่าซ้ายดอกยกที่สามครับ
ครับตามต่อ ยกสามลุยต่อครับทางด้านเกาะเต่า ถอยไม่เป็นครับถอยหลังหกล้มครับ ถ้าเกาะเต่าถอยนี่เป็นเกาะเต่าตัวปลอมครับ อ่ะอ้าวยังไงฮะแม่ ขาเป็นอะไรครับเกาะเต่า ดูครับ
โอ้ย
เดินไปโดนครับตอนนี้ครับ โอ้โหดูฮะล่อเป้าครับตอนนี้ล่อเป้าครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นยอดบัวงามโดนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าถ้ายอดบัวงามโดนแล้วนี่จะมีอาการให้เห็นหรือเปล่าครับ
อืม ครับประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับเหมือนที่บอกแล้วครับแกเก็บอาการได้ดีมากครับ ตอนนี้พยายามจะเรียกคะแนนคืนแต่ว่ายอดบัวงามก็ไม่ให้เรียกคืนแล้วครับเติมไปเรื่อยๆครับนี่ฮะต่อยแล้วแทงฟันศอกโอ้โหดูฮะ หนักๆเน้นๆครับหนักๆเน้นๆยกสามแล้วแต่ว่าโอ้โหลูกถีบครับ วันนี้หลักเหลี่ยมเกมมวย ของทางด้านยอดบัวงามครับ สาดขวาไป ถอยออกมาบ้างครับ แทงคืนแทงแทงครับเกาะเต่า เอาละครับเกมเร่งแล้วครับตีด้านซ้ายแล้วมาตีด้านขวา ช่วงนี้เป็นจังหวะผ่อนของยอดบัวงาม
ครับ ยังคงต้อง เดินต่อครับอ้าวแม่จังหวะนี้เสียหลักลงไปเองครับไม่โดนอะไรครับลุกขึ้นมายิ้มแก้เขินซะหน่อยครับยอดบัวงาม อ่ะพยายามต่อยซ้ายครับเกาะเต่าครับ โอ้ตอนนี้นี่ เดินไปโดนซะเป็นส่วนใหญ่ครับทีมงานบอกว่าหน่อยเอาคืนบ้างเถอะเอาคืนบ้างเถอะไอ้น้องยังไม่ได้ครับนอนไปแล้วครับเกาะเต่ายังกัดฟันเดินต่อครับ ก็แม่แต่ว่าช้าไปเยอะเลยนะครับคือแกรับสะสมมาตั้งแต่ยกแรกๆแล้วครับ อ่า เอา
ปฏิหารได้ไหมมีปฏิหารไหมตีเข้าไปครับก่อเตา รอเสียงเชียร์รอยาฉีดหรือเปล่า เวลาที่เหลือยังมีนะครับคือยกสี่ยกห้านี่มาแถมดอกนี้สามสิบกำปั้นหรือว่าสามแสนของเกาะเต่าครับสำแดงเดชเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่า
อืม อ่ะเดินต่อครับเกาะเต่าครับไม่มีทางเลือกอื่นครับ แม่ที่ผ่านมารับเยอะแล้วครับแฟนมวยบอกว่าขอเอาคืนบ้างหน่อยเถอะยกนี้ครับ มาดูว่าอาชีพสามแสนนี่จะเป็นผลหรือเปล่าครับเจี๊ยบรานินทาครับ ไปสมทบที่มุมแดงครับรวมถึงเตี้ยร้อยเอ็ด สั่งลุยครับทางด้านเกาะเต่า มาดูว่าจะทำอะไรได้ไหมครับแม่เจอเหลี่ยมของยอดบัวงามเข้าไปอีกครับ โอ้ดูครับที่มุมน้ำเงินครับอาจารย์เฉียบอุ้มลักกี้บันเทิงครับ บอกว่าอย่าหนีมากรอโต้เน้นๆเอาดูครับโอ้โหโดนหมัด
พยายามจะต่อยเหมือนกันครับ
โอ้
ถีบสกัดเอาไว้ครับยอดบัวงาม ก็เกมละเอียดนะของเขาว่าอันนี้เขาก็ไม่ประมาทเหมือนกัน ก็มียาฉีดเหมือนกันแล้วครับฝั่งมุมยอดบัวงามครับ ต่างฝ่ายต่างมียาฉีดมียาดีฮะ ต่อยครับ ต่อยตัดลำตัวแล้วถีบสกัดเอาไว้อีกดอก เพื่อฮึดขึ้นมาครับนี่แต่พอฮึดขึ้นมาก็โดนฮะ ลูกเก๋าลูกฉลาดครับของท่านด้านยอดบัวงามฮะ การเบรกเกม เบรกเกมครับโดยการรวบเอาไว้ครับ ที่มา อย่างอีกยกเดียวครับยกหน้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีฮะ ยกสุดท้ายครับ เกาะเต่าเพชรสมนึกกางเกงสีแดงน้ำเงินยอดบัวงามลัคกี้บันเทิง นี่ฮะไม่ให้โอกาสแล้วครับยอดบัวงามอุ้มและเทเลยครับล้มทับข้างบนอีก ดูว่าเกาะเต่าก็ต้องฮึดต้อง ด้วยหน้าที่แล้วครับน้องหนุ่ย
ครับ แม่ก็ต้องชื่นชมหัวใจของเกาะเต่าครับวันนี้ครับ แกโดนเยอะ
ทุกเสาร์เลยแต่ว่าที่นี่เวเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ ก็มีให้ชมทุกไทยประเทศอัศรวุฒิพิลาวันและก็สมศักดิ์ประเสริฐประสาทครับให้คะแนนข้างล่างครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับตามภาพตามสายตาวันนี้วันของเขาจริงๆครับโชว์ฟอร์มแจ่มเลยยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงครับ
ครับ